สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง mimiwpk นะคะ คลิปนี้มิมิวจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนคลาสเป็น คลาส Taekwondo Master หรือ Star Gladiator นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนอาชีพเป็น Taekwondo Girl หรือว่า Taekwondo Boy ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เรามาที่เมืองพายอนนะคะ พอเรามาที่เมืองพายอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเดินมาตรงกลางล่างๆของแผนที่เมืองพายอนนะคะ เราก็จะเจอ NPC ท่านนี้ค่ะ NPC มูหยุนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องเตรียมไอเทมเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนคลาสก่อนนะคะ ไอเทมที่เราจำเป็นจะต้องเตรียมนั้นก็จะมีทั้งหมด 6 ชนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไอเทมชิ้นแรกกันนะคะ ไอเทมชิ้นแรกก็คือ Stardust ค่ะ แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมานะคะนั่นก็คือ Star Crumb นะคะ ก็ไอเทมชิ้นแรกนี้นะคะ Stardust นะคะ ก็จะ drop จาก Sandman หรือว่าจะเป็น แม่มดบัตเทอรี่นะคะ แล้วก็ Star Crumb นะคะ Star Crumb นี้ก็จะ drop จากมิยาบินะคะ แม่ก็จะ drop จากแม่มดเหมือนกันค่ะ ไอเทมชิ้นต่อมานะคะ นั่นก็คือ Grease Nature นะคะ หรือว่าดินใหญ่ในที่เราเรียกกันนะคะ ก็จำนวน 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อมานะคะ นั่นก็คือ Rock Wind นะคะ หรือว่าลมใหญ่นั่นเองค่ะ ไอเทมชิ้นต่อมานะคะ นั่นก็คือ Mystic Frozen นะคะ หรือว่าน้ำใหญ่นั่นเองค่ะ ไอเทมชิ้นต่อมานะคะ นั่นก็คือ Flame Heart ค่ะ นั่นก็คือไฟใหญ่นั่นเองค่ะ ไอเทมทั้งหมดก็จะมี 6 ชนิดนะคะ ก็เตรียมมาชนิดละ 1 อย่างนั่นเองค่ะ พอเราเตรียมไอเทมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการคุยกับ NPC มูหยุนได้เลยค่ะ แล้วให้เราเลือกข้อที่ 1 นะคะ ว่ามาสิ แล้วข้อนี้นะคะ ก็ให้เลือกคำว่าโอ้แน่นอน แล้วก็ข้อนี้ก็เลือกข้อที่ 1 นะคะ แน่นอนค่ะต้องการ แล้ว NPC มูหยุนนะคะ ก็จะให้เรามุ่งหน้าไปยังคอมโมโดนะคะ เพื่อที่จะไปหา NPC อีกท่านหนึ่งที่ชื่อว่ามูกังนั่นเองค่ะ ก็ทำการไปยัง คอมโมโดได้เลยค่ะ ส่วนวิธีไปยังคอมโมโดนะคะ ก็ให้เราวาร์ปจากพายอนนะคะ ไปยังมอร็อกลุนค่ะ จากมอรอกลูนนะคะ ก็ให้เราทำการวาร์ปไปยังโคโมโดได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรามายังเมืองคอโมโดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการวิ่งมายังกลาง map ของเมืองคอโมโดนี้นะคะ ก็เราก็จะเจอ NPC มูกังนะคะ ตรงกลาง map เลยค่ะ ก็จะอยู่บนเนินเขาตรงกลาง map คอโมโดตรงนี้นะคะ เมื่อเรามาถึงที่ NPC มูกังเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราทำการคุยกับ NPC มูกังได้เลยค่ะ และให้เราเลือกข้อที่1นะคะ ใช่ค่ะพร้อมที่จะเปลี่ยนอาชีพแล้ว แล้ว NPC มูกังนะคะ ก็จะให้เราเตรียมธาตุใหญ่ทั้ง4นะคะ เพื่อที่จะมามอบให้แก่เขาค่ะ แล้วเราก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการคุยกับ NPC มูกังอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำการคุยกับ NPC มูกังอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็เลือกข้อที่2นะคะ ข้าพร้อมแล้ว แล้วเขาก็จะส่งเราเข้ามายังด้านในนี้นะคะ ก็ให้เราเดินขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็มาคุยกับ NPC ที่ชื่อว่าดารูนะคะ ดารูก็จะมีคำถามให้กับเรา3ข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ ให้เราตอบดวงอาทิตย์นะคะ ข้อที่2นะคะ ให้เราตอบความปลอดภัยหรือว่าการอวยพรนะคะ ก็ ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นะคะ ทั้งความอบอุ่น ความปลอดภัยหรือว่าการอวยพรก็ได้นะคะ เดี๋ยวมิมิจะเลือกข้อที่1นะคะ ความอบอุ่น ส่วนข้อที่3นะคะ ก็ให้เราเลือกข้อที่2นะคะ 4 วันทะเลทราย แล้วก็ทรายนะคะ เมื่อผ่านด่านแรกเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะส่งเรามายังด่านที่2นะคะ ด่านที่2ก็เป็นด่านพระจันทร์นะคะ ก็มาคุยกับ NPC B Ryu นะคะ NPC B Ryu ก็จะมีคำถามให้เรา3ข้อเหมือนเดิมค่ะ ข้อแรกนะคะ ให้เราตอบ Green Moon นะคะ นั่นก็คือข้อที่2นั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะ เราจะตอบเพื่อความยุติธรรมหรือว่าเพื่อปกป้องธรรมชาติก็ได้นะคะ เดี๋ยวไม่มีเลือกข้อที่1นะคะ เพื่อความยุติธรรม ส่วนข้อนี้นะคะ เราก็เลือกข้อที่4นะคะ 5 วันหนองน้ำหมาป่านะคะ เมื่อเราผ่านด่าน พระจันทร์เรียบร้อยแล้วก็จะส่งเรามายังห้องด่านดวงดาวนะคะ เราก็ คุยกับ NPC ที่ชื่อว่าชิฮีนะคะ คุยกับ NPC ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะมีคำถามขึ้นมานะคะ พอคำถามขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรา เลือก ข้อที่4นะคะ 10 วันทะเลทรายแล้วก็อัศวินดำนะคะ พอเราตอบคำถามเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการคุยกับชิฮีอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วให้เราเลือกข้อที่1นะคะ ใช่ แล้วเราก็จะถูกส่งมายังพายอนนะคะ แล้วก็ให้เรากลับไปยังโคโมโดนะคะ เพื่อที่จะไปคุยกับ NPC หมูกังนะคะ ค่ะ พอเรากลับมาที่เมืองโคโมโดนะคะ เราก็มาหา NPC หมูกังที่อยู่ตรงกลาง map โคโมโดเหมือนเดิมนะคะ พอเรามาถึงเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราทำการคุยกับ NPC หมูกังได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะถูกเปลี่ยนอาชีพเป็น Star Gladiator นั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปการเปลี่ยนคลาสเป็น Star Gladiator หรือว่า Taekwondo Master นะคะ ก็ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ